One, two, three, come on!
เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปเดินออกกำลังกายนะฮะ ในส่วนของระหว่างไปฮาร์ตฟอร์ดไปแวร์นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเดินผ่านทางป่านะฮะ ก็เกิดชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ในคลิปนะครับ ในการพาเดินต่างๆนะครับ
นะครับ เราจะเริ่มจากที่ Hartham Common นะครับ เป็นสวนสาธารณะในเขตของฮาร์ตฟอร์ด ฮาร์ตฟอร์ดเชียร์นะครับ ตั้งอยู่ระหว่างเมืองเขตเมืองนะครับของฮาร์ตฟอร์ด แล้วก็ชานเมืองของเบนจิโอนะครับ นะครับสำหรับ Hartham Common นะครับ เป็นพื้นที่โล่งสาธารณะขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองฮาร์ตฟอร์ดนะครับ ประกอบไปด้วยทางเดินริมแม่น้ำที่อุดมไปด้วยสัตว์ป่า และทุ่งหญ้าทุ่งเลี้ยงวัวต่างๆ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจต่างๆของคนฮาร์ตฟอร์ดนะครับ ประวัติโดยย่อนะครับของ Hartham Common นะครับมีประวัติยาวนานมาประมาณสัก 1,000 ปีนะครับ และตั้งอยู่ใกล้เขตเมืองใจกลางเมืองของฮาร์ตฟอร์ดนะฮะทำให้ Hartham Common นะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย รวมถึงศูนย์สันทนาการต่างๆนะครับสระว่ายน้ำนะครับ พื้นที่ที่เล่นอุปกรณ์ครบครันนะครับ แล้วก็สนามสเก็ตนะครับ แล้วก็สนามฟุตบอลนะครับสนามเทนนิสนะฮะ แล้วก็มีที่จอดรถสาธารณะที่กว้างขวางนะครับ รวมไปถึงเส้นทางเดินริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็เส้นทางเดินตามป่าต่างๆ ที่มีเขตกว้างขวางนะครับ Hartham Common นะครับ เป็นพื้นที่เปิดโล่ง เชื่อมโยงระหว่างฮาร์ตฟอร์ดแล้วก็แวร์นะครับ ในปี 2013 ได้รับการอุทิศให้เป็นเขตควีนอลิซาเบธที่ 2 เพื่อเฉลิมฉลอง Diamond Jubilee นะครับ ในปี 2012 นะครับ นี่คือประวัติโดยย่อๆนะครับของ Hartham Common นะครับ
บ้านหลังนี้น่ารักนะฮะ เขาก็จะเป็นบ้านเนาะ ก็จะมีปลูกผักปลูกอะไรด้วยนะฮะสวย สวยดีนะครับ สวยสวยช่วงนี้บรรยากาศจะดีนะฮะ เข้าสปริงนะฮะ มันก็จะทำให้บรรยากาศก็แดดออกแล้วก็ร่มรื่นนะฮะ บ้านผู้คน ตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับ รู้สึกว่า เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเคยมานะครับโบสถ์นี้ แต่นานมากแล้วล่ะ เราเคยมา โบสถ์นี้เคยมานะครับ ตามสุภาษิตเลยนะครับ ไม่เห็นหลุมศพไม่หลั่งน้ำตานะฮะ โบสถ์นี้นะครับ ตรงข้างบนนี่จะเป็นหมู่บ้านนะ เป็น public สามารถเดินไปที่แวร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน เดินทะลุมานะฮะ จนถึงทางจะไปแวร์เลยนะฮะ เมื่อวานเรามาแล้วนะฮะแถวนี้ นั่นนะครับ ที่อังกฤษเนี่ยก็จะดีอยู่อย่างนึงนะครับ ก็คือว่ามันจะมีเหมือนลำธารนะฮะ ลำธารเล็กๆ เห็นไหม ธรรมชาติเขาจะเยอะนะครับ เหมือนลำธาร เป็นทุ่ง บ้านเราก็เป็นทุ่งเป็นสวนเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงพวกวัวนะฮะ เป็นเยอะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะฮะ มาเดินดู อย่างที่บอกนะครับ ปกตินี่ ไม่ค่อยได้มานะฮะ ไม่ค่อยได้มาแถวนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่มาได้เดินสำรวจ เห็นไหมแถวนี้ก็จะเป็นพวก มันเป็น public เป็นทางเดินนะฮะ ไปแบไป ที่ต่างๆเป็นสวนเป็น นะฮะอันนี้ ให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ เห็นไหมมันก็จะมีดอก ครับ แถวคลองพวกนี้มันจะมีผักกาดหินนะฮะ เขาเรียกผักกาดหิน วันก่อนเราเดินอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราเดิน อีกข้างหนึ่งนะฮะ เป็นฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาประวัติมาก่อนนะฮะ ตรงนี้ ก็จะมีห่ามีหงส์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสโมสร หรือ เรามาเจอดอกกระดิ่งนะฮะ bluebell แต่ป่าแถวนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มี bluebell เราเดินมาเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นสวน เป็นไร่อะไรประมาณนี้ เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะฮะ เป็น private นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปนะฮะ จะมี ฝั่งนู้นขวามือก็จะเป็นแม่น้ำเป็นน้ำนะฮะ เป็นเหมือนคลอง เมื่อวันก่อนที่เคยมาก็คือเป็นคลองนะฮะ คลองที่มันไหลไปจนถึงแวร์เลย พอดีเดินวันนี้พอดีว่าเดินอีกข้างนึงนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวขอดูทางออกก่อน ว่าทางออกไปทางไหน เห็นไหม นี่ก็คือบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะมีห่านมีหงส์นะฮะ ดอกเหมือนดอกแอปเปิลนะครับ น่าจะใช่นะฮะ ดอกแอปเปิล เมื่อกี้เรามาฝั่งนู้นนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การออกกำลังกายวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ